Manao
คะ
ไปไหนกันคะ
เราไปเที่ยวพอพร้อมค่ะ เราไปและพร้อมด้วยนะคะเราไปพระประแดงค่ะ
ว้าวโอเคเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะคะ จ้าที่นี่ค่ะตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
โอเค มีอะไรมั่งอะคะ อยากซื้ออะไรซื้อเลยนะจ๊ะหาไม่เจอนะจ๊ะ เยอะมากไหมคะ ไม่รู้ไงเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีที่ให้นั่งกินไหม Manao คะขอแวะตรงนี้หน่อย
เรามาเลือกกินกันก่อนค่ะถือน้ำให้หน่อยค่ะ ได้มาเท่านี้จ้า เรามากินข้าวนะคะชื่อเรือนนมสดนาพาไปดูในร้านค่ะ ที่นี่เป็นบ้านเรือนไทยขนาดใหญ่เราสามารถซื้อของกินแล้วนั่งทานตรงไหนก็ได้ มีที่ถ่ายรูปเยอะมากมากเลย Manao ก็ถ่ายเซลฟี่เอง แล้วเราก็มาเจออันนี้คือสิ่งที่เรียนมาหาข้าวหน่อยให้สับไทยใช้ท้องคอไอ้ไอ้ คอ อยู่ตรงไหนใครขอดูจะให้โรงเรียนใดไปน้ำใสและประคบสิ่งใดอยู่ในตู้ ผีไส้อยู่ใต้ตักเตียงฟ้าใบถือยายวง อยู่กลางมัวไม้ใกล้เคียงเล่าท่องใจเสีย ยี่สิบม้วนจากตรงนี้ อันนี้คือเมี่ยงคำนะคะ ป้าจะกินให้เราดูนะคะ ที่นี่มีของเล่นที่ทำจากไม้หมดเลยแต่นี่คือมะโยงมาเลย ดีกว่า สนุก สนุกโยกเร็วๆโยกช้าช้า ตารางหมากรุก มีท่าน้ำด้วยนะทุกคน หรือจะมานั่งรอตรงนี้
โอเค ไปข้างในกันเลย ว้าว ว้าวไหมคะ ทางเข้ามีเห็นม้าไม้ตัวเบลอเลย พาไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องใส่เสื้อผ้ากันน้ำก่อน
เราต้องเตรียมชุดที่พร้อมเล่นนะคะ โอเค
เกิล
ว้าว
ดีมากเลย
โอเคค่ะ
เก็ตโกวิ่งค่ะเราวิ่งกันเลยนะคะ
โอ้โห
เริ่มจากทางเข้าปากมังกรค่ะน้ำจะมุดไปเรื่อยๆนะคะ
แม่ล่ะ
สิ่งที่เราไปก่อนต้องสไลด์ลงมาก่อนนะ
รอกล้องด้วยค่ะ รอกล้องและรอฉันด้วยค่ะ
โทษนะ ดีไม่เกี่ยวอ่ะขาอก ไปกันเลย ไปเถอะ
เข้าทางรูนี้ก็ได้ไหมคะ รูรูใช่
หนึ่งลูก
เข้าในรูค่ะ เข้าในรู นี่เข้าในรูนี้ปีนขึ้นไป
ไป
ใช่ แม่อยู่ด้วยไม่ต้องกลัว เออ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ว้าวสนุกมาก
เก่งจังเลย Manao สู้สู้
โอ้โหมันยากนะเนี่ย เราโดนขัง
โอ้ยนาวโดนขังเหรอคะ
เราจะทำให้เราออกจากกรงขังให้ได้นะ
โอเค
เราไปกันเลย
ค่อยๆ สู้สู้สู้ สุดยอดค่ะ
กำลังจะลงไป เราจะออกจากกรงได้แล้ว เราจะออกได้แล้ว ไม่ยากเลย ทำตาม เราโดนขัง เราต้องออกจากกรงให้ เย้เราออกจากกรงแล้ว เราออกจากกรงสำเร็จไปหาตรงนู้น
เขาให้ยืนข้างบนไม้ ยืนบนไม้เหมือนซีบิโทอะค่ะ เออ มาถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวแม่จะคอยจับลูก อ่ะ อุ้ย
ทำให้ได้นะ
ป้าถอยมาหน่อยกล้องรอกล้องก่อน
เดี๋ยว
ป้าถอย
ไปกันเถอะจะไปเรื่อย
นำทำท่าสู้ๆให้กล้อง
สู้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 อย่าไปนะเดี๋ยวตก
นี่นี่
ปล่อยมือดิ
เอาไปมือไปมือ น้ำเร็วนะ ซีบีเข้าสู้สู้
ช็อกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตสู้สู้
สำเร็จแล้วไปต่อกันเลย แล้วก็สไลเดอร์ลงมาตรงผ้าใบ
ไหวหรือเปล่า
แรกๆก็จะกลัวๆหน่อย Help me.
สไลด์ลงมาเลย โอเคหนึ่งสองสามอะจึ๊บ ปล่อยลงมาแล้วกอดอกเดี๋ยวแม่ช่วย อ่ะกอดอกอ่ะเด้งตัวลงมาปึ้ง นาวสู้สู้
ไม่ต้องกอดอกก็ได้อันนี้มันใหญ่
เออไม่ต้องกอดอกก็ได้อ่ะเอามือจับแล้วลื่นลงมา
เออ
ต่อไปไปทางนี้ ไปด้านค่ะ
จะไปโคนเลยเหรอไม่ไปอันนี้ก่อนเหรอ
อันนั้นนานเลย
ก็ขึ้นไปกับลูกสิขึ้นไปกับลูกแล้วก็เนี่ย
ไปด้วยกันนะ
มันเคลื่อนตัวโดยการใช้แรงเหวี่ยงบนเชือกนั้นน่ะ
ไม่อันนี้มันไปไหน อ่ะนับขึ้นไป
นาว
สไลเดอร์เลยจ้า
<laughs> หนาวลมเฉยอ้วนทับเป็น ออกทางนู้นสิ ทางนู้นมีบันได เอานาวมาเชียร์แม่ตรงนี้แล้ว
แม่สู้สู้แม่สู้สู้แม่สู้สู้แม่แม่สู้สู้ ฉันจะผลักเธอลงไป
โอ้ยยัง
นี่เราจะทำไมกิ้งดูนะเราจะทำให้ดูเอ้ยเราจะกำลังจะตกน้ำแล้วมันยากจุงยากจริงเลยแม่ต้องพูดให้เยอะๆก่อนโอ้โหยากมากๆฉันจะกิ้งให้ได้กิ้งกิ้งกิ้ง
สาวไปเรื่อยๆสาวไปเรื่อยๆ สาวสู้ๆสาวไปเรื่อย
โอเคกิ้งเร็วๆโอ้ยมันกิ้งแล้วระวังระวัง ระวังระวังระวังนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสาว ว้าวน้ำตกน้ำแล้วรู้สึกตกใจเลย และนาวก็ขึ้นจากน้ำเองเก่งมาก
ๆมันต้องทรงตัวเป็น
ไปด่านต่อไปกันเลย แม่ก็มาคอย
หลบแล้วไหนอ้วนมันทับ
เล่นเป็นเพื่อนนาวนะ
เมื่อกี้อันลูกบอลกลมๆสีดำมันสนุกอ่ะ ทรงตัวลำบากใช่ไหม
นาวทำสำเร็จไม่ตกน้ำเลย นาวดีใจมากๆ ด่านต่อไป เราข้ามเรือกันเถอะ
โอ้โหน้ำหนักเกินปะเนี่ย อ้าวสาวก็มา สาวก็มาเร็ว กลับหลังหันสิลูก กลับหลังหัน <laughs> หนาวอ่ะ ว้ายมึงอ้าเลยจะได้ balance มึงอ้าไปเลย น้ำหนักมัน
เราจะทำคนเดียวรอบที่สอง
อ่ะ
ถ้าถ้าอันนี้ไม่ตกนะมันขึ้นทางนั้นได้เหรอคะ ถ้าถ้าอยู่เนี้ยมันขึ้นทางนี้ได้เหรอคะ กำลังคิดว่าถ้าไอ้นี้ตกมันก็เดินไปไกล อ่ะนับไป อ่ะลูดเชือกไป อ่ะลูดเชือกไป
ได้อย่างนั้นก็ได้
ผ่านน้ำตกแล้วไปผ่านน้ำตกให้ด้วย
โอ้ยอ้วน
นาวเก่งมากมากเลยทำสำเร็จเหมือนเดิม ต่อไปเรามาเล่น zipline กัน สไลเดอร์โคลนกันเถอะลื่นมากๆเลยข้างล่างก็เละด้วยอยากจะสลามเหลว
ไปเลยไป ลื่นลงไปดิเร็ว <laughs> อ้าวขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวกูนี่แหละจะลื่นเอง
ทำทำโถโชว์ ทำแบบนี้สิป้า
เนี่ยพี่เขาช่วยจะโอ้ยโอ้โห อ๋อนี่มันวิดีโออ่ะ
พอขึ้นมาเราตัวเหมือนซอมบี้มากเลยแหว เรามาเล่นรถถังกันต่อสไลเดอร์บ่อโคลนเปิดน้ำแล้ว
ยืนเลย
ไต่เชือกไปเรื่อยๆไม่ตกน้ำเลย
ขย่มเชือกเร็วละไอ้ขย่มเชือกเร็วนะให้อ้วนตกเร็ว
ทางนี้ถ้าตกมาก็หล่นใส่ตะข่ายเลยค่ะ น้ำตกใส่ตะข่ายเลย สู้ๆนะจ๊ะ ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วก็สไลเดอร์ลงมาเลยนะ โอเค เออ สอนปีนเลยจ๊ะ ไหนต้องสอนต้องปีนยังไงคะ กรุณาสมัครสมาชิกเหรอ มาจ่ายตังค์ก็พอ อ๋อเหรอโอเคโอเคเอาไม่มีหรอกสมัครสมาชิกจะมาเมื่อไหร่ก็มาจ่ายตังค์แม่บอกให้แม่สมัครสมาชิกด้วยนะ โอเค โอเค <laughs> พอไม่มีน้ำไม่ไหลกระเด็นไกลไหลแค่นี้
ที่นี่มีฟาร์มไก่มีนกด้วยจ้านกตัวใหญ่มากมากเลย
<laughs> มีนกกระจอกเทศด้วยข้างในดูดิลูก
เสร็จแล้วเราก็เดินไปเอง
เหรอคะ ว้าว มีไก่เยอะเลยเหรอคะ <laughs> ไก่ออกมาไก่หนีออกมาเหรอ
เป็ดมาด้วยกัน
ค่ะ ตรงนู้นมีตัวอะไรอีกคะ หมาเหรอใช่เหรอ อุ้ยลูกน้องแพะน่ารักเลย นี่ดูก่อน มีลายฟาร์มแอนิมอล ว้าว มีตัวอะไรมั่งต้องไปซื้ออาหารมาให้เขา ระวังมันหนีบหูนะคะ หูเยอะมากเลย อ่ะเราทำท่าเป็ดหน่อยค่ะเราทำท่าเป็ดหันหน้ามาทำท่าเป็ด
ทุกคนมา get going นะคะ สนุกกับธรรมชาติแล้วมีโคลนให้เล่นด้วยค่ะ เดินเล่นชมบรรยากาศที่บางกระเจ้าค่ะ
ที่นี่ที่ไหนนะคะ บางกระเจ้า เราออกจาก Get Going มาแล้วนะคะ เรามาเดินดูชมบรรยากาศก่อน ถ้าเจอที่ไหนน่านอนเราอาจจะนอนใช่ไหมคะ <laughs> นายนี่เขามาปั่นจักรยานกันที่บางกระเจ้า
มาเจอท่าเรือมองฝั่งตรงข้ามใหญ่เลย เป็นเมืองด้วย เราลองนั่งเรือข้ามไปฝั่งตรงโน้นกัน มาถึงคลองเตย ป้าชวนนั่งรถเมล์กลับบ้านเลย และนาวกับแม่ก็มาถ่ายรูปดีด้วย นาวก็บังมือป้าด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง I am Manao มาจ้า